พี่ๆครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงแปลกๆหลายรอบเลย แล้วก็ตอนนี้เงียบไปแล้ว เสียงร้องไห้ก็เงียบไปแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงดังมาจากไหนยังไง แล้วก็ ผมอยากรู้ว่า น้องมีอะไรให้ผมช่วยไหม เสียงร้องไห้มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย เห็นไหม น้องคนเดิมนี่ว่า ไอ้หนู มีอะไรเพิ่มพี่ช่วยไหม หนูไปไหน เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยหนู ไอ้หนู ครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะ อยู่กับผมแฝดใหญ่นะครับผมทุกคน ผมกำลังเดินทาง ไปที่ห้างนะทุกคนนะ ห้างที่ผมเคยเจอ น้องคนหนึ่ง ซึ่งผมยังไม่ทราบชื่อหรือว่าเป็นหรือว่ารู้ที่มาที่ไปแบบละเอียดนะ รู้แค่ว่า น้องคนนี้ นั่งเฝ้าห้างให้พ่อ แล้วก็ตอนที่ผม เจอน้องน้องนั่งร้องไห้อยู่นะ ซึ่ง ผมมาครั้งก่อน ผมตั้งใจมาหาที่พัก หาที่ชิวๆผูกเป แต่ผมดันไปเจอน้องคนนั้นนะ ซึ่งผมคิดว่า น้องอาจจะเป็นคนที่ เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งน้องอาจจะยังไม่รู้ตัวนะทุกคนที่ตัวเองได้แบบ เสียชีวิตไปแล้วอะ น่าจะยังไม่รู้ตัว เพราะว่ายังเรียกหาพ่อแล้วก็บอกว่ายังรอพ่ออยู่ที่นี่ นั่งเฝ้าห้างอยู่ ซึ่งห้างตรงนี้ผมเองก็ไม่เคยมากลางคืนนะ ไม่กล้ามาเหมือนกัน เพราะว่าเสี่ยง ผมอยากจะมากลางวันมากกว่า แล้วปลอดภัยกว่านะ แล้วก็ ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมก็สามารถ หาทางเอาตัวรอดได้ได้ดีกว่าเป็นกลางวันนะ ผมไม่แน่ใจว่า วันนี้จะไปเจอน้องอีกหรือเปล่า ว่าน้องจะปรากฏตัวให้ผมเห็นหรือเปล่า นะ ก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปไปก็คงจะไปทำบุญให้น้องแล้วทุกคน ให้น้องได้ผุดไปเกิดนะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับไม่รู้ว่า น้อง ยังอาลัยอาวรณ์หรือว่ายัง ยึดติดอะไรกับที่นี่หรือเปล่า นะ และผมก็เดินมาใกล้ถึงห้างจุดนั้นแล้ว อีกไม่ไกลก็ถึงทุกคนนะ ก็ฝากพี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ <coughs> ขอให้ผมไม่เจอน้องคนนั้นแบบสักอีกสักครั้งหนึ่งนะ ไป ครับทุกคน เดินมาคิดว่าถูกทางแหละ เป็นจุดที่ ไปห้าง ร้างแห่งหนึ่งในป่านะทุกคนนะ ถึงหรือยังทุกคนเหมือนคุ้นๆนะเหมือนมันจะถึงแล้วทุกคน เฮ้ย ยางรัดไข่นะทุกคนวางอยู่บนนี้ทุกคนเหมือนเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะไว้ก่อไฟหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมมาถึงเรียบร้อยแล้ว ห้างที่ผมเคยเจอ น้องคนหนึ่ง อยู่บริเวณใต้ห้างนี้แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็น้องบอกว่ารอพ่อนะ แล้วก็ห้างเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเก่ามากๆเลยนะ ไม่รู้มันขึ้นได้หรือเปล่านะ ซึ่งผมเห็นน้องนั่งอยู่ข้างล่างนะไม่ได้อยู่บนห้างนะ หรือ เป็นกุมงกุมารที่ มีพวกหมอผีเลี้ยงไว้ที่นี่หรือเปล่าเพื่อให้มันเฝ้าห้างหรือเปล่าอันนี้มันคิดได้หลายแบบ ครั้งก่อนผมนั่งตรงนี้แล้วน้องเดินมา อยู่ก็หายว้าไปต่อหน้าต่อตาผมนะแล้วก็ต่อหน้ากล้องพี่ๆ เอฟ ซี ก็น่าจะเห็นอยู่นะ เอางี้ดีกว่าผมก็ลืมเอาธูปมา กะว่าจุดธูปเรียกแต่ผมลืมเอาธูปมาไง เราก็รีบมากลัวมันจะช้าเกินไป เดี๋ยวผมจะลอง ไปสำรวจรอบๆนี้ดูว่ามีตรงไหนที่เป็นจุดที่ แปลกๆหรือว่าเป็นจุดที่ร่างน้องอยู่หรือเปล่า แต่ผมสงสัยเสื้อผ้าชิ้นนี้เนี่ยทุกคนที่ยังอยู่บนพื้นใช่ปะ ผมไม่รู้ว่าเป็นของน้องหรือเป็นของใครนะ เดี๋ยวขอไปสำรวจรอบๆห้างแล้วกันแล้วก็อาจจะไปดูข้างล่างเหมือนจะมีทางลงข้างล่างอยู่เป็นหน้าผาผมลองไปดูเผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรที่นี่หรือเปล่าหรือ น้องพลัดตกจากห้างแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า ผมคิดได้หลายอย่างแล้วก็แต่ว่าผมสงสัยคือ ตามต้นไม้ของห้างต้นเนี้ย มันมีเหมือนร่องรอยการขีดข่วนการข่วนของเล็บสัตว์ป่าสัตว์ใหญ่ที่เป็นพวกหมีหรือว่าเสือโคร่ง นะ ทุกคนสังเกตตรงนี้มีทางลงจ้ะวะ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดที่แคมปิ้งได้ทุกคนเหมือนเป็นนั่งที่เป็นที่นั่งชิลๆเลยทุกคนนะ มีร่องรอยก่อไฟไม่รู้ว่าเป็นของ รอยเก่าของพวกน้องหรือเปล่านะ สวัสดีครับ สวยมากพี่ดิ โคตรสวยเลยอะ สวัสดีครับ หนู ยังอยู่นี่ไหม พี่ เอฟ ซี ครับ ผมได้ยินเสียงน้ำข้างล่างนะข้างล่างก็มีน้ำอยู่แต่ว่าอาจจะลงไปลึกหน่อย ตรงนี้สวยมาก มาตรงนี้ไม่เจอร่องรอยอะไรนอกจากกองไฟนะแล้วก็ไม่มี ร่องรอยของการ เสียชีวิตใดๆ หนู ไม่เจอใครทุกคน สวยมากพี่ เอฟ ซี ผมชอบมากนะ ธรรมชาติสุดๆเลย ด้านล่างมีน้ำตกไหลแต่ว่าน่าจะลงไปลึกหน่อยผมไม่กล้าเสี่ยงไปเยอะเกินไปนะ เพราะว่า ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้นชินอยู่ที่นี่เท่าไหร่นะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม คิดว่างูนะ มันเลื้อยพันต้นไม้ใช่ปะเฮ้ย เสียงไม่อะไรขยับเขยื้อนเลย เสียงมันมีอะไรเดินทุกคนได้ยินปะ ตอนนี้ผมอยู่ด้านล่างนะด้านล่างห้าง ห้างอยู่ฟากนู้นใช่ปะ จะรอยขีดข่วนไหม กับตรงนี้ผมไม่เจออะไรผิดปกตินะทุกคน นอกจากกองไฟเก่าๆกองหนึ่ง มันมีทางเดินเหรอวะเนี่ย ผมพยายามหาดูจุดที่มันผิดปกตินะทุกคนแล้วก็ จุดที่มันเป็นต้นตอในการ ทำให้น้องอยู่ที่เนี่ย กำลังหาอยู่นะ ต้นมะกอกป่าแล้ว โอ้ พี่ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย เฮ้ยเอ็งอยู่ไหนหนูออกมาดิ เอ็งอยู่ไหนอะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมทุกคน เอ็งอยู่ไหนเอ็งออกมาดิเอ็งปรากฏตัวพี่เห็นดิพี่ไม่เห็นเอง ผมไม่เจอนะได้ยินแต่เสียงนะ หรือว่าผมต้องทำพิธีอะไรหรือเปล่าเพื่อเรียกน้องมาหรือเปล่า พี่ได้ยินเสียงไหม เหมือนมี คนร้องไห้นะเฮ้ยพี่ได้ยินเสียงไหม ไอ้หนูเอ็งมาดิเอ็งอยู่ไหน ได้ยินเสียงไหมทุกคน เสียงช้างไหนวะ หาไม่เจอพี่ หาที่มาเสียงไม่เจอ ต้นไม้เหรอ บนห้างเหรอ ไอ้หนูเอ็งอยู่ไหนวะไอ้หนู พี่ ตอนนี้ผมไม่เจอใครนะทุกคน ได้ยินเสียงร้องไห้ทุกคนตอนนี้บอกเลยว่ามัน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 หลอนนะทุกคนบอกเลย แต่ผมพยายามตั้งสติเพื่อ พยายามดูว่ามันน้องคนนี้อยู่ไหนกันแน่นะทุกคนนะ ไอ้หนูเอ็งอยู่ไหนหนู ออกมา หวังว่าคงจะออกมานะผมท่องคาถาไปแล้ว เจอรอยตรงต้นไม้ไหมที่มีร่องรอยการ ขีดข่วนที่ลึกแล้วก็ใหญ่มากๆนะเหมือนไม่ใช่สัตว์ทั่วไปธรรมดา มันเป็นสัตว์ใหญ่ เอาตรงก็สงสารแต่ว่ายังไม่รู้ความจริงทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นผมเองก็ต้อง ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม เสียงเหมือนอะไรร้องมาทุกคนไม่รู้สัตว์ป่าหรือเปล่านะพี่ เอฟ ซี พี่พี่ครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงแปลกๆหลายรอบเลย แล้วก็ตอนนี้เงียบไปแล้วเสียงร้องไห้ก็เงียบไปแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงดังมาจากไหนยังไงแล้วก็ ผมอยากรู้ว่า น้องมีอะไรให้ผมช่วยไหม เสียงร้องไห้มาอีกแล้วทุกคน ได้ยินไหม เสียงร้องไห้มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย เห็นไหม น้องคนเดิมนี่ว่า ไอ้หนู มีอะไรเพิ่มพี่ช่วยไหม น้องให้กอดเข่าอยู่ทุกคนเจอปะ หน้าต้นไม้ทุกต้นเดิมต้นที่มีห้างอยู่เจอไหม เจอไหมเนี่ย ต้นที่มีห้างอยู่ ไอ้หนู เอ็งเป็นไรถึงถึงอยู่ที่นี่รอพ่อทำไมอ่ะพ่อเอ็งจะมากี่โมงอ่ะจะมาตอนไหนอ่ะ ไม่ตอบนะทุกคน พ่อจะมาตอนไหนพ่อได้บอกไหม ร้องไห้อย่างเดียวเลยทุกคน พ่อไม่บอกจะมากี่โมงเหรอ พ่อไม่บอกจะมาตอนไหนเหรอ หนู แล้วทำไมอ่ะทำไมถึงต้องมาอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ ทำไมถึงต้องเฝ้าห้างอ่ะทำไมอ่ะ น่าสงสารทุกคน หนูไอ้ร้องไห้ทำไมหนู มีอะไรพี่ช่วยไหม เราไปใกล้อยู่นะทุกคนผมไม่รู้ผมจะ สามารถ กล่อมอะไรได้บ้างนะ ทำได้แค่นี้จริงๆนะ หนูเป็นไร ไม่ต้องร้องดิ จะทำบุญไปให้ เองไม่ต้องรอพ่อเองแล้วพ่อเองไม่กลับมาแล้ว ทำไมต้องนั่งเฝ้าห้างอยู่ที่เดิมอ่ะไม่ไม่ อยู่ที่ไม่ไม่ไปเกิดหรอหรือว่าไง พูดได้ไหมเนี่ย ทุกคน ร้องไห้อย่างเดียวเลยอะ ผมไม่รู้จะปลอบใจยังไงเพราะผมเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้เท่าไหร่นะ โอ้แต่ว่า คือผมได้รู้ว่า เหมือนรอพ่อ รอพ่อจนแบบ ตัวเองไม่อยากไปไหนอะเหมือนเป็น ที่ที่แกฝังใจไว้หรือเปล่า เป็นที่ฝังใจไว้ทำให้แบบไม่อยากไปเกิดหรือเปล่า รอคำคือคำสัญญาหรือเปล่าพ่อสัญญาว่าจะกลับมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็เลยรอที่ห้างเนี้ยรอไม่ไม่ไปไหนเลยทุกคน อันเพราะความสัญคำสัญญาของพ่อเขาหรือเปล่าว่าให้รอจนกว่าพ่อกลับมาหรือเปล่า จนตัวเองต้องแบบ เสียชีวิตไป ไม่รู้ตัวหรือเปล่า หนูหนูไม่มีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม หนูเสียชีวิตแล้วใช่ไหมหนู ไม่พูดไม่จามันกำลัง นะครับกำลังวิบากกรรมที่สร้างคือกำลังโดนน้องอยู่ตอนนี้ผมว่านะ เอาไงทุกคนผมไม่รู้ทำไงนะทุกคนนะ อืมก็เครียดเหมือนกันนะเจอน้องเป็นอย่างเงี้ย พี่ครับ ตอนนี้ เหมือนจะหยุดร้องแล้วคนนะผมเองก็ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ กลัวจะเกิดสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ย นั่งไม่มองหน้าผมเลยไม่หันมามองเลยแล้วก็นั่งนิ่ง ผมก็รอดูว่าจะพูดอะไรกับผมบ้างผมเองก็พยายามพูดอะไรครับแต่น้องไม่โต้ตอบกับผมเลยนะ ผมไม่อยากจะพูดเยอะนะมันจะทำให้น้องแบบอารมณ์เสียหรือว่าเป็น ทำให้น้องโกรธได้เงี้ย ผมเองไม่อยากพูดเยอะ หนูมีอะไรพี่ช่วยไหม หนู
พี่ช่วยผม ผมจะให้โชคพี่
อะไรนะ
ช่วยพาพ่อผมกลับมาที
เขาบอกถ้าพี่ช่วยผมผมจะให้โชคพี่ ช่วยพาพ่อผมมาหาผมที น้องพูดอย่างนี้นะ แล้วพี่ไม่รู้พ่อหนูเป็นใคร หนูไปไหน เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยหนู ไอ้หนู เฮ้ย พี่ กระโดดลงไปเลยอะหน้าผานะเว้ย เฮ้ยกระโดดไปอย่างนี้เลยเหรอ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยพี่เห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมตอนภาพกระโดดอะ น้องยืนอยู่อย่างเงี้ยทุกคน มันสูงมากนะเนี่ย สี่เมตรสามเมตรสี่เมตรได้ เฮ้ย อยู่ตรงเนี้ยกระโดดอยู่พี่ความสูงอะทุกคนดูดิ ไอ้หนู คือผมไม่รู้ว่าที่โดดไปเพราะอะไรหรือว่าเป็นจุดที่น้องกังวลเวียนหรือเปล่าหรือเกิดอะไรขึ้นหรือ น้องเคยตกลงมาจากห้างหรือเปล่า โอ้ทุกคนปวดจะปวดเจออย่างนี้ น้องบอกว่าก่อนจะไปน้องบอกว่าถ้าพี่ช่วยผมผมจะให้โชคพี่ ช่วยพาพ่อผมกลับมาหาผมที แล้วพ่อเขาเป็นใครอะผมไม่รู้เลย ไอ้หนูถ้าเองเองอยากให้พี่ช่วยตามหาพ่อเองอะเองมาเข้าฝันพี่ดิ เข้าฝันพี่ก็ได้ พี่อยากรู้ว่าพ่อเองเป็นใครเหมือนกัน พ่อเองเป็นคนที่ไหนพี่ยังไม่รู้เลย ไม่รู้เป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่าผมไม่รู้นะอันนี้เป็นอาจจะเป็นน้องที่อยู่ที่นี่จนนานแล้วแล้วก็รอคนมาเจอหรือเปล่าเหมือนรอให้คนที่แบบสามารถเจอน้องได้เงี้ยบางคนมันไม่สามารถเจอได้จริงๆผมอาจจะเจอน้องเพราะผมอาจจะมีบุญหรือเปล่าผมก็คิดในแง่บวกไว้ก่อนนะ คนอื่นมาอาจจะไม่เจอเพราะว่าบุญอาจจะไม่ถึงหรือเปล่าไอ้หนู เองมาเข้าฝันพี่ได้นะเว้ยพี่ช่วยเองได้ถ้าเองอยากให้พี่ช่วยอ่ะ ก่อนไปเมียนบอกนะถ้าช่วยจะให้โชคแบบ โชคลาภแล้วก็จะ ทำให้โชคดีอย่างเงี้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงใครวะทุกคนเสียงเหมือนคนมาทุกคน เสียงเหมือนคนเดินมาทุกคน เอางี้เราจะผมกลับขอกลับก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวคิดทีว่าจะเอาไงต่อแล้วก็คิดว่าถ้ามีการเข้าฝันผมผมจะทำตามที่น้องเข้าฝันผมนะทุกคนนะ ไป